สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมากดสิว อันนี้เป็นสิวของเป็นฮอร์โมนวัยรุ่นนะคะ
ดูครับนี่ตั๊กแตน ตัวอ้วนอ้วน
เดี๋ยวน้องตาลซูมตรงนี้เลยค่ะ
ตัวอ้วนแต่แต่ตัวใหญ่ดีนะ
นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย
ตัวใหญ่ดีนะตั๊กแตน
อันนี้คืออุดตันทั้งหมดเลย แต่เป็นอุดตันหัวเปิดแล้วหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เนี่ยถ้าฝังไว้นานมันจะเป็นหัวดำลักษณะนี้นะคะ เนี่ยถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะเริ่มอักเสบ พอมันอักเสบแล้วพอมันมีหัวที่มันใกล้กันอย่างเงี้ย ที่อุดตันใกล้กันอย่างเงี้ย มันจะทำให้อักเสบเป็นวงกว้างนะคะ มันจะเชื่อมหากัน อ่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะกดให้ดูนะคะ อันนี้ค่อยๆเคลียร์ออกนะ ดีที่ยังอักเสบไม่เยอะนะคะ อ่ะ อันนี้พี่แป้งกดไปบางส่วนแล้ว เห็นไหมคะ หัวสิวค่อนข้างลึกแล้วก็ใหญ่หัวสิวเนี่ยยิ่งเอาไว้นานยิ่งหัวใหญ่นะคะ ถ้าเป็นเราต้องรีบมากดออกเลย มันจะได้เอาออกง่าย พอไม่ลึกเราไม่ต้องใช้แรงเยอะก็จะไม่ ไม่เป็นรอยนะคะ รอยวันสองวันก็หายร้านพี่แป้งนะคะ อยู่ในซอยอเมซอนนะ ตรงข้ามธนาคารออมสินนะคะ อำเภอรัตนบุรีนะคะ กดสิวทุกแบบนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ แค่หนึ่งร้อยบาทนะคะเยอะแค่ไหนก็คิดแค่หนึ่งร้อยนะคะ เคสนี้ก็หนึ่งร้อยนะคะ กดสิวบางหัวที่มันเป็นหัวปิดเราก็ต้องสะกิดเปิดก่อนนะคะ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถเอาออกได้เลยนะคะ หันฝั่งนี้สิคะลูก โอเค เห็นไหม ตรงหางคิ้วก็ยังมีเลยเห็นไหมคะเนี่ย ดีที่ของน้องแบบแทบจะไม่ต้องสะกิดนะคะ ของน้องเป็นหัวเปิด ก็จะเอาออกง่ายหน่อยเห็นไหม แต่มันจะหัวใหญ่นิดนึง อืม อืม บางหัวมันใหญ่เราก็ต้องแบบ สะกิดเปิดก่อนนิดนึงเนาะ เห็นไหม ตรงนี้คือมีแบบเป็นสิบหัวเลยนะคะ อยู่ในแอเรียเดียวกันเนี่ย อืม เห็นไหม หัวใหญ่มาก
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
<laughs> กำลังกดเลยค่ะ
พี่ครับพี่ครับ
ครับลูก
เอาตั๊กแตนที่ที่ที่มันตัวเล็กๆออกให้ผมหน่อยครับพี่เอาตั๊กแตนที่มันตัวเล็กๆออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า น้องเฟิร์น
พี่นัดห้าโมงสิบนาที
ใช่ใช่
ตัวตั๊กแตนที่มันตัวเล็กๆเอาออกให้หน่อย
กี่นาทีละ
ที่ตัวเล็กๆ
เดี๋ยวเอาได้สักสิบก่อน สิบ สิบสอง สิบสามก็ได้
ต้องเทหญ้าใส่มันก็หาถุงก่อนนะ
เห็นไหมคะมีแต่หัวใหญ่ๆเลย
เจอแล้ว
เอาเอาสอบเอาหนังเอามากินมือตกปกกันน่ะ
เจ๊ต้องเทใส่นี้ดูแล้ว
ไหน
ต้องเท
ฮัลโหลลูกเขยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ รักใครมากที่สุด
คิดถึง
บ่มีเหรอของบ่มีค่าเว้ย
เขาค่อนข้างเป็นคนชัดเจน
นั่นไงมันออกมาแล้วโอ้ จับหัวตั๊กแตนใส่ขวดเอาอยู่ใส่ในในแบบนี้ นั่นไงเยอะแยะเลยอู้ใครจับให้ ใครจับให้ ไหนเทออกมาเทออกมาให้ดูหน่อย ดูสิ
อืมหัวนี้แบบแน่นมากเลยนะคะ
แล้วมันอยู่ข้างในน่ะ
ถึงจะเป็นหัวเปิดแต่ว่า ถ้าหัวถ้าหัวใหญ่มากก็ต้อง อ่ะ หนูก็สต็อปไปก่อน
เราก็